สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ได้เครื่องมือใหม่มาหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเชื่อมดีนะครับ รุ่นเชื่อมดี มาจากร้านไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ขอนแก่นนะครับ แล้วก็สั่งหน้ากากออโต้ด้วยครับ อันนี้มาจากยโสครับ ร้านโชคอรุณวัสดุครับ เครื่องเชื่อมดีนี้ พันเจ็ดต้นๆนะครับ ส่วนหน้ากากออโต้นี้ ห้าร้อยยี่สิบบาทครับ เรามาดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ แกะออกมาแล้วครับ เครื่องเชื่อมสีสันสวยดีครับ สีส้ม ออกแดงๆครับ หน้ากากนี่ก็สวยครับ ออกส้มแดงเหมือนกัน ทั้งสองนี่ เข้าแก๊ปกันได้เลยครับ ครับ มาลองเชื่อมกันดูนะครับ
ไม่
ครับหลังจากลองใช้งานครั้งแรกนะครับ หน้ากากใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีมากเลยครับ ไม่ต้องไปจับใช้งานได้ดี เครื่องเชื่อมก็ทำงานดีครับ มีมีตัดกระแสครับ ทั้งสองที่สั่งมาจาก Lazada ครับ รวมราคาก็รวมค่าขนส่งนะครับ เอาไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าอยากเชื่อม เหล็กเชื่อมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยต้องซื้อมาครับเผื่อได้ใช้งาน ครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ